มาที่เรื่องของการทุจริตในการสอบนายสิบตำรวจนะคะซึ่งล่าสุดนั้นทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าทางผบ.ตร.นั้นได้มีการสั่งให้สอบอีก 12 กองบัญชาการกรณีการทุจริตนะคะนายสิบตำรวจขณะที่ยังไม่มีการยกเลิกการสอบทั้งหมดโดยเตรียมประสานต้นสังกัดสอบนักศึกษาที่ประพฤติผิดจริยธรรมค่ะ พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งดูแลเรื่องการสอบไปตรวจสอบอีก 12 กองบัญชาการที่มีการจัดสอบพร้อมกันประกอบด้วยกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1-9 ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนและตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งจะทราบผลในเย็นวันนี้ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดเพราะป้องกันข้อครหาและเพื่อความเสมอภาคโดยพันตำรวจเอกกฤษณะยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะยกเลิกการสอบทั้งหมดหรือไม่เนื่องจากมีผู้ที่จะได้รับผลกระทบ ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะยกเลิกบางส่วนหรือยกเลิกทั้งหมดและจะมีการเยียวยาผู้ที่เสียหายอย่างไรโดยเฉพาะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งนี้การสืบสวนสอบสวนจะต้องมีการประสานไปยังต้นสังกัดของนักศึกษาที่ทำหน้าที่มือปืนรับจ้างว่าจะดำเนินการอย่างไรและเข้าข่ายผิดจริยธรรมหรือไม่รวมทั้งตรวจสอบว่าผู้ร่วมก่อเหตุนั้นมีใครบ้างและมีตำรวจเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่หากพบว่ามีเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีทั้งทางอาญาวินัยและแพ่งโดยยืนยันว่าทางตำรวจนั้นจะสกัดกั้นไม่ให้ผู้ที่ทุจริตการสอบเข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจได้เป็นอันขาดค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวถึงกรณีนี้นะคะว่าเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการนำบุคคลที่ทุจริตมาลงโทษไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเอกชนก็ตามส่วนผู้ที่ไม่ได้ทุจริตและสอบผ่านแล้วนั้นทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.รับไปหารือเรื่องของการตอบแทนหรือเยียวยาต่อไป อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวคงไม่มีการตรวจสอบย้อนหลังเพราะถ้าย้อนหลังคงต้องย้อนกันหลายสิบปีดังนั้นเฉพาะการสอบครั้งนี้ต้องทำให้ชัดเจนก่อนทางตำรวจต้องดำเนินการแต่ในส่วนของบุคคลที่สอบผ่านได้แล้วแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตต้องมาดูว่าจะตอบแทนอะไรได้บ้างค่ะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของทาง ตำรวจเขานะตำรวจเขาก็มีพวกหนึ่งคือพวกที่จะ ทุจริตนะพวกทุจริตก็จะต้องมาลงโทษไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคเอกชนหรือว่า ฝ่ายข้าราชการอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดนะที่มีนะอีกพวกหนึ่งที่คือเขาสอบมันก็มีพวกที่เขาสอบได้แล้วใช่ไหมอันนี้ว่าจะทำอย่างไรที่จะต้องเยียวยาที่ทางตำรวจเขากำลังคิดกันอยู่นะครับว่าจะทำยังไงที่จะตอบแทนกับคนเหล่านี้ได้บ้างนะครับว่า เขาสอบได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนั่นก็ว่ากันไปนะครับไม่เป็นไรในเรื่องนี้ก็เดินไปตามกฎหมายครับ ไม่เขาเอาครั้งนี้ให้ได้ก่อนนะถ้าย้อนหลังก็นู่นไปย้อนหลังไป20 ปี30 ปีไหวไหมนะไม่เป็นไรละเอาตรงนี้ให้รู้ให้ชัดเจนก่อนที่ผ่านมาทำยังไงผมก็ไม่รู้ละ นะครับเอาที่เขาเนี่ย ตรงนี้นะครับทางตำรวจก็จะต้องดำเนินการครับ